จากโจรนะคะมาต่อกันที่คุณตำรวจกันบ้าง วันนี้ไม่ได้มาจับโจรแต่ว่าเจอกับพี่จุ๋มปอยเด้งเข้าให้ค่ะ ก็เลยมีมุมผ่อนคลายรีแลกซ์ของคุณตำรวจมาฝากค่ะ
อยู่ดีๆก็มีหมอพร้อมพยาบาลมาดูแลให้ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เป็นผู้พิทักษ์สันติสุขทั้งที อย่างนี้ก็มากันแน่นสอนอทองหล่อเลยล่ะค่ะ ว่าแต่ ยืดเส้นยืดสายไม่ค่อยออกชุดมันตึงครับกระผม หมอกอล์ฟจิตอาสายังสอนวิธีหายใจให้ถูกต้องอีกด้วยนะคะ หายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบรับทราบปฏิบัติ
แหมได้เห็นรอยยิ้มของตำรวจแล้วก็ใจหวั่นไหวนะคะ ชอบคนในเครื่องแบบค่ะ